สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันดีครับ ฤกษ์งามยามดีนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาส่ง มอบบ้านให้ลูกค้านะครับ มายามเย็นอากาศดีๆนะครับ บางไทรเดี๋ยวไปดูบ้านกันนะครับ ครับที่มาดูบ้านนะครับที่บ้านคุณกวางนะครับอ่าอยุธยาบางไทรนะครับ อันนี้เราก็สร้าง ไปในเวลาประมาณแปดเดือนนะครับอันนี้เป็นบ้านสไตล์ชั้นครึ่งนะครับ อ่าโดยประมาณนะครับ ก็ก็เปรียบไปด้วยสี่ห้องนอนครับสี่ห้องนอนนะครับ แล้วก็จำนวนห้องน้ำก็ประมาณสามห้องน้ำแล้วก็หนึ่งที่จอดรถนะครับ เข้าไปดูด้านในนะครับอันนี้ก็งบประมาณอยู่ประมาณสองล้าน กว่าๆนะครับ งบประมาณก็สามารถจับต้องได้ครับ ลูกค้าอยากอยากได้อยากได้ประตูไม้ก็เพิ่มงบประมาณนิดหน่อยนะครับ นี่สวยไหมครับสวยไหมครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะดูแค่ภายนอกนะครับพอดีลูกค้าเข้าอยู่แล้วเนาะอันนี้ไปดูเดี๋ยวไปดูโรงรถกันดูโรงรถกัน อันนี้โรงจอดรถนะครับนี่โรงจอดรถ นี่เป็นโรงจอดรถนะครับ พื้นที่เนี้ย <coughs> ประมาณสองเมตรห้าสิบเซน นี่สำหรับโรงจอดรถดูฝ้าระแนงสวยๆครับนี่ นี่โคมไฟเชิงผนังนะครับ เป็นสีกึ่งเงา นี่ครับดูดูดีเทลดูงานได้เลย นี่คือพื้นที่ภายใน เดี๋ยวไปดูห้องถัดไปครับ ครับมานี่ครับเดี๋ยวไปดูพื้นที่นั่งเล่นหน้าบ้านนะครับ กินกาแฟหน้าบ้าน อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ทางเดินระหว่างโซนนั่งเล่น อันนี้ในอนาคตก็ลูกค้าก็อาจจะมีเป็นมานั่งนะครับ มีเป็นโต๊ะเป็นอะไรมา นี่ครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางหน้าบ้านครับสำหรับตั้งโต๊ะกินข้าวครับกินข้าว นี่ก็เป็นงานเสาโชว์นะครับนี่โดยประมาณ งานเสาโชว์งานโต๊ะกินข้าวงานอะไรประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
วันนี้ผมเป็นวันดีครับผมมาส่งบ้านมีขาดตกบกพร่องอะไรก็ต้องขออภัยคุณพ่อด้วยนะครับผม
อ๋อไม่มีครับไม่มีเลยบ้านนี้ดีมากเลยช่าง
ขอบคุณมากมากครับผม
เพราะว่าที่มาทำที่ดูนะตั้งแต่พื้นฐานอะไรมาก็
โอ้ขอบคุณมากครับผม
เรียบร้อยดีมาก
ครับผม
ก็ดีอย่างหนึ่งก็คือช่างมาเป็นชุดแล้วก็ทำเรียบร้อย
โอ้ขอบคุณมากครับผม <laughs> มีอะไรขาดตกบกพร่องหรือนอกเหนือจากนี้ก็ตามระยะประกันผมดูแลให้นะครับผม
แต่ ครับ แต่ก็ดีอ่ะเพราะว่าบ้านนี้อยู่แล้วดูเป็นสุขดี
<laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่กวาง
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันดีนะครับวันนี้เข้ามาส่งบ้านส่งมอบบ้านครับผม
ก็วันนี้ก็ขอให้พี่กวางมีความสุขมากๆค่ะ อันนี้ก็เป็นยังไงบ้างคะพี่กวางขอสัมภาษณ์หน่อยที่ว่าสร้างบ้านกับบริษัท
ค่ะ
Radian House แปดแปดแปด
ก็ ดีค่ะคุ้มคุ้มคุ้มมากๆคุณภาพก็ดีเนาะมีรับประกันให้อีกเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้จากที่ว่าเหมือนพี่กวางสัมผัสหน้างานอย่างเงี้ย
ค่ะ
ที่เราใช้วัสดุให้พี่กวางเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีแบบหมกเม็ดไหมหรือว่าใช้วัสดุดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็วัสดุดีเนาะก็ตามที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่แรกเนาะตาม
ค่ะ
บี โอ คิวอะไรเงี้ยค่ะส่วนต่างส่วนเกินเราก็มาเคลียร์กันที่หลัง
อ่าค่ะ
ครับ
ก็ตามนั้นไม่มี
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีบวกเพิ่มแน่นอน ใช้ตามจริงก็จ่ายตามจริง
อืมค่ะ ค่ะ
โอเค
อันนี้ก็วันนี้ส่งบ้านนะคะ ก็ที่
ค่ะ
ขอให้
อธิบายให้พี่กวางฟังก็คือเราก็จะมีการรับประกันโครงสร้างให้สิบปี
ค่ะ
ก็คือมั่นใจได้ว่าโครงสร้างเราแน่นปึกเพราะว่า
ค่ะ
เสาเข็มเราตอกชนดานหมดเลยเนาะ
จับเข็ม อืม
แล้วก็สถาปัตย์ทั่วไปเราก็รับพี่กวางรับประกันให้พี่กวางหนึ่งปีนะคะ แล้วก็งานโครงหลังคาก็รั่วซึมเรียกได้เลยเรารับประกันให้สองปีวันนี้เดี๋ยวให้พี่กวางเก็บไว้คนละชุดนะคะอันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับสุดท้ายสุดท้ายขอให้คุณกวางกับครอบครัวมีความสุขมากๆครับผม
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
สุขภาพแข็งแรง
จะได้
ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะ
จะได้ จะได้เข้าอยู่บ้านกัน
เออ
สักที
<laughs> ขอบคุณ
ทำบุญ
โอเค
มากเลยค่ะ
วันใหม่ก็เดี๋ยวผมมาด้วยเดี๋ยวผม
ขอบคุณค่ะได้ได้ขอบคุณ
เดี๋ยวเพาะ
ครับผม
มากค่ะ
ปากกาอยู่ไหน
สุดท้ายก็ ท่านใดสนใจนะครับอยากจะสร้างบ้านอยากจะจองคิวงานนะครับโทรติดต่อได้นะครับเบอร์เบอร์โทรบริษัทนะครับแล้วก็เบอร์ส่วนตัวผมนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก หก หนึ่ง สอง แปด เก้า ห้า เก้า ห้านะครับครับเบอร์บริษัทก็ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า สี่ เก้า สี่ เป็น ไอ ดี เบอร์ไลน์ทั้งคู่นะครับติดต่อมาได้เลยครับผม ขอบคุณครับ